ฮอตไฟลุกอีกแล้วค่ะ กับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ลิซ่าไทล่า When I'm With You กลายเป็นกระแสไวรัลเลยทีเดียวค่ะ หลังลิซ่าและลิสามโนบาล ได้ออกมาสปอยมิวสิกวิดีโอเพลง When I'm With You ที่มีการฟีเจอริงกับศิลปินสาวสุดเซ็กซี่ อย่างไทล่า ในวันที่ 16 พฤษภาคม เวลา 22 นาฬิกา ลิซ่าได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง When I'm With You ซึ่งเป็นเพลงที่ 9 จากอัลบั้มเดี่ยวที่ชื่อว่า Alter Ego แน่นอนว่าสาวๆ ไม่ได้มาเล่นๆ มาพร้อมท่าเต้นทุบสะโพกที่ซ่อนความเซ็กซี่เย้ายวน ด้านแฟชั่นจัดเต็มสุดจึ้ง ทั้งชุดคริสตัลระยิบระยับ และรองเท้าส้นสูงแบบรัดข้อ When I'm With You ถ่ายทอดการต่อสู้ภายใน ระหว่างความปรารถนาและการควบคุมตนเอง สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มข้นของความสัมพันธ์ที่ทำให้คนคนหนึ่งละทิ้งการยับยั้งชั่งใจ และยอมจำนนต่อช่วงเวลานั้นๆ อย่างเต็มที่ งานนี้ทำเอาแฮชแท็กลิซ่า X ไทล่าและลิซ่า X วีวีพุ่งติดเทรนด์ X เท่านั้นไม่พอเพลงยังติดอันดับเพลงมาแรง อันดับที่ 5 ใน YouTube อีกด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ